สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก eff two hand นะครับผม ครับวันนี้มา สอนการปรับนะครับผมปรับ mooer ge100 นะครับครับมีผู้ใช้ YouTube ท่านหนึ่งนะครับขอมานะครับว่าให้สอนปรับ เพลงข้างกายนะครับของ safeplanet นะครับผมแต่ว่าเงื่อนไขคือขอให้ใช้ mooer ge100 ปรับนะครับผมซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยทำไปแล้วนะครับผมแต่ว่าผมใช้ เอ็ม อี ยี่สิบห้า นะครับผมครับก็ในคลิปนี้ก็จะมาใช้ ge100 นะครับในการปรับเพลงของ safeplanet เพลงข้างกายนะครับผมครับเดี๋ยวมา ลองดูวิธีการปรับกันเลยครับผม ครับเริ่มจากกีตาร์นะครับผมกีตาร์เนี่ยผมจะใช้ตัว Single Coil นะครับผมถ้าเพื่อนๆมีกีตาร์ที่มี Single Coil นะครับ Pick up ตัว Middle เนี่ยก็ใช้ Pick up ตัว Single Coil นะครับผมมันจะได้โทนเสียงเขาเรียกอะไรมีแหลมปลายนะครับผมแล้วก็ย่านกลางจะไม่เยอะมากนะครับผมแนะนำให้ใช้ Pick up ตัว Single Coil นะครับผมถ้าเราไม่มี Pick up เป็น Single Coil เนี่ยกีตาร์เราเป็น hum คู่เนี่ยก็ต้องใช้ อี คิว ปรับช่วยเอานะครับจริงๆมันก็แก้ได้นะครับผมซึ่งการใช้งานเนี่ยก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปสอนการใช้งาน mooer ge100 ไปแล้วนะครับถ้าเรายังใช้งานไม่คล่องเนี่ยก็แนะนำให้กลับไปดูในคลิป การใช้งานของ mooer ge100 ก่อนนะครับผมอ่ะเริ่มต้นนะครับผมในคลิปนี้จะไม่ได้ สอนฟังก์ชันต่างๆนะครับแค่จะบอกวิธีปรับเฉยๆนะครับผมเอฟเฟกตัวแรกนะครับผมเอฟเฟกตัวแรกเนี่ยผมใช้เป็น Tube Drive นะครับผมก็พารามิเตอร์ก็เพื่อนๆก็ปรับตามที่เห็นบน panel ได้เลยนะครับผมครับโดย volume เนี่ยผมปรับไว้ที่ห้าสิบสองครับผม drive เนี่ยผมปรับไว้ที่สิบ สิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็โทนเนี่ยโทนเนี่ยปรับไว้ที่แปดสิบนะครับผมก็ตรงโทนเนี่ยก็แล้วแต่กีตาร์ของแต่ละท่านด้วยนะครับผมซึ่งกีตาร์ของผมเนี่ยผมลองปรับกับเพลงจริงดูแล้วเนี่ย โทนก็จะประมาณอ่ะประมาณนี้แปดสิบเนี่ยนะครับผมก็จะติดใบนิดนึง อ่ะแล้วก็เอฟเฟกตัวที่สองนะครับผม อ่า amp นะครับผม amp ผมเปิดใช้อ่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น line output เป็นแบบยิงเข้า mix นะครับผมผมจะเปิด amp ด้วยก็คือใช้ amp เป็น Fender Clean นะครับผม ซึ่งตรงนี้น่าจะ น่าจะใช่นะครับ Fender Clean เพราะมันเขียน F Clean นะครับผมครับก็พารามิเตอร์ก็ปรับตามนี้เลยนะครับผมก็ level แปดสิบ gain หกสิบนะครับผมแล้ว low หกสิบเก้านะครับผมแล้วก็ high high อ่าหกสิบสี่นะครับผม ครับผมแล้วก็ noise gate นะครับผมตรงนี้เนื่องจากกีตาร์ผมเนี่ยเวลาใช้ pick up ตัวซิงเนี่ยมันจะมีจีนะครับผมก็เลยเปิดใช้ noise gate ด้วยนะครับผมครับถ้าทำตามคลิปเนี่ยใช้เอฟเฟกใช้กีตาร์ที่มีที่เป็น single coil เนี่ยก็อย่าลืมเปิดใช้ noise gate ด้วยนะครับเพราะ เวลาเราใช้ pick up ตัวซิงเนี่ยอย่างที่บอกมันจะมีเสียงจีนะครับผมก็แนะนำให้เปิดนะครับผมส่วนค่า threshold เนี่ยก็เปิดไปประมาณยี่สิบสองก็พอครับผมปรับมากกว่านี้เนี่ยหางเสียงมันจะหายนะครับผมแล้วก็ อี คิว นะครับผมตรง อี คิว เนี่ย อของก็อย่างที่บอกย้ำๆเลยนะครับ อี คิว เนี่ยมันแล้วแต่กีตาร์นะครับผมแล้วแต่กีตาร์ของแต่แต่ละท่านด้วยนะครับผมก็แต่ส่วนส่วนตัวผมเองเนี่ยผมใช้ จี เอ็ม เจ็ด เนี่ยก็จะปรับ อี คิว ประมาณนี้นะครับผมเวลาเราปรับเนี่ยก็พยายามเปิดเพลง ขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ลองเล่นดูนะครับว่าเสียงเนี่ยมันมันใกล้เคียงกันไหมครับผมครับของผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ย่าน low นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ เค หนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยปรับไว้ที่ศูนย์ย่านเสียงกลางก็แปดร้อยก็ศูนย์นะครับผมแล้วก็ ย่าน treble นะครับผม สามจุด สามจุดสอง เค เนี่ยก็ปรับไว้ที่บวกห้านะครับให้มันติด bright นิดนึงครับผม ส่วน mod นะครับผม mod เนี่ยใส่เสียงคอรัสนะครับผมจริงๆฟังเนี่ยมันจะแทบไม่ออกนะครับว่ามันมันใส่คอรัสแต่ผมแนะนำว่าให้ใส่คอรัสอ่อนๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองไม่ใส่ดูนะครับผม ถ้าไม่ใส่ กับใส่นะครับผม ครับเสียงมันก็จะละมุนกว่านะครับผมแล้วก็ delay นะครับผม ใส่ delay ด้วยจะเห็นว่าในหน้าปัดเนี่ยผมใส่ เอฟเฟกต์ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ delay ครับผม delay ก็ใช้เป็น digital delay นะครับผมก็ใส่ค่าพารามิเตอร์ตามนี้นะครับผมเลเวลห้าเลเวลสิบห้าครับผม feedback สิบห้าแล้วก็ค่า time ยี่สิบนะครับผมครับเสียง delay ที่ตามมาก็จะประมาณนี้ ครับคือให้มันออกแผ่วๆพอไม่ต้องถึงขนาดชัดนะครับผมก็อยู่ที่ค่าอยู่ในค่าเลเวลนะครับผมครับ ครับถ้าเราไม่ใส่นะครับผม มันก็แห้งๆนะครับผมแนะนำให้ใส่นะครับผม ครับแล้วก็ reverb ครับผมขาดไม่ได้เลยนะครับผมในกลุ่มพวก sound ambient นะครับผมผมจะใช้ชนิด hall นะครับผมแล้วก็พารามิเตอร์ก็ปรับปรับตามที่ผมปรับได้เลยนะครับผมก็คือเลเวลยี่สิบครับผม decay ยี่สิบแล้วก็ ค่าโทนหกสิบนะครับผมตรงค่าโทนเนี่ยมันจะ มีผลกับเสียงกีตาร์เยอะนะครับผม ถ้าเราไม่ใส่มันจะแห้งๆมันจะได้แต่ delay ใส่ไว้หน่อยให้มันฟุ้งๆหน่อยนะครับผม ครับลืมบอกไปนิดนึงนะครับผมในใน intro นะครับผมอย่าลืมใส่คอมเพรสเซอร์ด้วยนะครับผมคอมเพรสเซอร์ในมันจะอยู่ใน เอฟ เอ็กซ์ นะครับผมคอมเพรสเซอร์เนี่ยผมว่า เป็นส่วนสำคัญในใน sound ของ safeplanet เลยนะครับผมก็คือถ้าเราไม่ใส่เนี่ยหัวโน้ตมันจะไม่ชัดนะครับผมลองดูเราแบบไม่ใส่ก่อนนะครับผม ถ้าเราใส่นะครับผมหัวโน้ตมันจะชัดขึ้นนะครับผมแล้วก็เนื้อเสียงตอนช่วง ช่วงหัวเนี่ยมันจะ attack มันจะค่อนข้าง อ้วนขึ้นนะครับผม กับไม่ใส่ ครับผมก็อย่าลืมใส่คอมเพรสเซอร์ที่อ่าที่เอฟเฟกด้วยนะครับผมครับก็ประมาณนี้นะครับผมครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการปรับ เพลงข้างกายของ safeplanet นะครับผมกับการปรับเอฟเฟกต์ mooer GE ร้อย ของผมนะครับผมครับเดี๋ยวลองไปลองใช้กับเพลงจริงดูนะครับแต่ตรงนี้ถ้าก็ไปโพสใน YouTube แล้วเนี่ยมันมีการฟ้องเรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยผมจะตัดช่วงที่เล่นกับเพลงจริงออกนะครับผมเดี๋ยวทดลองดูนะครับ เนี่ยตรงนี้ที่ผมลองปรับดูแล้วผมว่ามันค่อนข้างจะใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับคนที่ใช้ mooer GE ร้อย ก็ลองปรับตามดูนะครับผมไม่ไม่กล้าเล่นกับเพลงยาวๆนะครับผมเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับผมแต่ที่ลองเนี่ยก็โอเคแล้วครับผมครับก็อันนี้เป็นส่วนของ intro นะครับผมถ้าในส่วนของอ่าโซโล่ตรงกลางนะครับผมก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ครับจะเป็นชุดนี้นะครับผมก็ แนะนำให้อ่าก๊อปไปอีกอ่า pattern หนึ่งนะครับผมอ่าลอง save ไว้ปรับไว้ที่ปรับไปที่ user สอง เลยไป save ไว้ที่ user สองนะครับแล้วก็ save ตอนนี้เราจะได้หนึ่งกับสองเนี่ยเป็นเสียงเดียวกันถูกไหมครับผม อ่าเสียงโซโล่เนี่ยผมแนะนำให้ใส่ gain เพิ่มขึ้นนะครับผมก็ใช้จาก อ่าเขาเรียกอะไรจากเอฟเฟกชุดเก่าใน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 พื้นฐานของ intro เนี่ยมาใช้นะครับผมแต่ว่าที่ tube เราจะใส่ gain เพิ่มขึ้นนะครับผมอ่ะก็เราก็หมุนมาเลยครับไปที่ อ่า effect เอฟ เอ็กซ์ นะครับผมอ่ะไปที่ ดี เอส นะครับผมก็ใส่ gain เพิ่มขึ้นนะครับผมจากตอนนี้ไดเนี่ยมันแค่สิบเจ็ดใช่ไหมครับผมมันจะได้ sustainer ประมาณนี้ เราก็ใส่เพิ่มเลย ครับก็ใส่ประมาณห้าสิบก็ได้นะครับผมเสียงก็จะติดอ่า ไดมากขึ้นนะครับผม sustainer ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมเวลาเล่นก็จะรู้สึกถึงถึงเสียงแตกหน่อยจาก intro เนี่ยที่ฟังเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเสียง clean ใช่ไหมครับผมแต่ว่ามันจะติด gain นิดๆถ้าตอนโซโล่ท่อนกลางของเพลงเนี่ยก็มัน เหมือนจะติด gain เยอะขึ้นนะครับผมเราก็มาดัน gain ที่ในส่วนของ Tubeman เนี่ยแหละครับผมก็ ครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ วิธีการเซตช่วงเสียงกลางนะครับผมเสียงโซโล่นะครับผมครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ set sound เพลงข้างกายนะครับผมของ safeplanet ที่มีน้องท่านหนึ่งขอมานะครับก็ประมาณนี้ครับผมครับถ้าอยากให้ ใช้ mooer GE ร้อย เนี่ย ทำ sound เสียงของเพลงอะไรเนี่ยตอนนี้ของมันมีอยู่ที่ผมเนี่ยก็ทักเข้ามาได้นะครับผมก็จะพยายามทำให้มันเหมือนที่สุดนะครับในในความสามารถของ GE ร้อย นะครับผมก็ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ